สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ เบอร์โทรที่ร้านนะคะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ค่ะ อี พี นี้นะคะก็จะพามาพบกับ อ่า เมล็ดโชคเก้าชั้นนะคะ ที่ได้ทำการเพาะไปแล้วนะคะ อ่าว่า จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้า โอท็อป นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน แปด ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ อ่าหรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ อ่าแนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ เก้า ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ อ่าถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็นหนึ่งแก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ หนึ่งห่อนะคะ จะดื่มได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาทนะคะ สำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ เป็น หกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อป มีสมุนไพรด้วยกัน แปด ชนิด อ่า ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด อ่า ใช้น้ำอยู่ที่ สามลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ อ่า เคี่ยวนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ อ่า หลังจากที่ อ่า ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้องอาควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ สิบห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ก็ได้ทำการเพาะนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ สองห้าหกเจ็ด อ่า ซึ่งวันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ก็เป็นเวลา หก วันนะคะ ตอนนี้จริงๆน้องน่าจะงอกมาก่อนนี้แล้วนะคะ แต่พอดีว่านุชไม่ได้สังเกตนะคะ เพิ่งจะมาสังเกตวันนี้นะคะ อ่า ก็เอาเป็นสรุป อ่า หก วันนะคะ คือ หก วันงอกนะคะ หก วันงอกเป็นอย่างไรมารับชมกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะเห็น อ่า ที่เป็น ขาวๆเขียวๆนะคะ เนี่ยเป็นเขียวๆคือเขา เขา เขาแทงมาแล้วนะคะ เขางอกมาแล้ว อ่า ถ้า ถ้ามือใหม่เจอแบบนี้นะคะ ที่เห็นเป็นขาวๆนะคะ อันนั้นเป็น เป็นรากฝอยนะคะ อย่าไปเขี่ยน้องนะคะ อย่าไปเขี่ยน้อง เพราะว่าเขาเป็นรากฝอยนะคะ เนี่ยก็คืออันนี้นะคะ อันนี้รดน้ำ รดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะ รดน้ำเช้าเย็น เขาก็จะ อ่า งอกให้เราไวนะคะ รดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ ก็คือ อ่า เขางอกมาแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ไม่ ไม่ ไม่ฝังลึกนะคะ ไม่ฝังลึก ไม่ฝังลึก เนี่ย เขาก็ งอกมาแล้วนะคะ งอก งอกไวค่ะ งอกไว รดน้ำเช้าเย็นได้เลยนะคะ เนี่ย งอกมาแล้วนะคะ งอกมาแล้ว รดน้ำเช้าเย็นได้เลยค่ะ งอกไว น่าจะมี น่าจะมีบาง อ่า จริงๆก็งอกเยอะนะคะ งอกเยอะเนี่ย งอกมาแล้วค่ะ ถ้ารดน้ำเช้าเย็นนะคะ เขาจะงอกมาแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องไป ไปฝังลึกนะคะ ไม่ต้องกลบลึกค่ะ ไม่ต้องกลบลึก ตัวนี้ ตัวนี้จะ จะเพาะก่อนนะคะ ตัวนี้จะเพาะก่อน ใบเขียวก็มาแล้วค่ะ ใบเขียวขึ้นมาแล้ว แล้วก็ยังให้เห็นถึงเนี่ย ตรงนี้ก็คือรากเขายังขาวๆอยู่เลยนะคะ ก็ถ้ามือใหม่เจอนะคะ นึกว่าเป็นเชื้อรานะคะ อ่า ไม่ต้องไปเขี่ยน้องนะคะ ไม่ต้องไปเขี่ยน้อง เพราะว่าเขาคือระบบรากฝอยนะคะ รากฝอย บางอันก็เหมือนจะกลบลึกค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหก วันนะคะ คือไม่ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ เขาก็แทง อ่า รากนะคะ เขาก็งอกให้เราแล้วนะคะ รดน้ำเช้าเย็นได้เลยนะคะ อ่า ถ้ามีปริมาณน้อยก็เพาะแบบนี้ได้เลยนะคะ ใส่หนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งกระถางนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมา อ่า คัดแยก อ่า หลายรอบนะคะ ค่ะ แล้วนุชก็จะมีเมล็ดแบ่งปันนะคะ มี อ่า อยู่ที่สามฝักนะคะ ค่ะ เปิดให้จองนะคะ ฝักโชคเก้าชั้นนะคะ ตัวนี้ อ่า ตอนนี้นะคะมีฝักนี้นะคะ ฝักนี้อยู่ที่ห้าร้อย อ่า อันนี้จริงๆก็ไปได้แล้วนะคะ ไปได้แล้ว ฝักใหญ่มากค่ะ อันนี้ให้ที่ห้าร้อยนะคะ อ่า อีกหนึ่งฝัก ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งพัน ตัวนี้ใหญ่มากค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ อ่า ต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่เขาจะเป็นโทนสี น่าจะมาทางโทนสีเหลืองนะคะ เพราะว่าเลี้ยง เลี้ยงในร่มเยอะไปค่ะ ก็เลย อ่า ยังไม่เห็นสีนะคะ ยังไม่เห็นสี น่าจะไปทางโทนสีเหลืองนะคะ อ่า แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้แบ่ง อ่า เดี๋ยวนุชแบ่งเป็นเมล็ดขาวให้นะคะ เพราะว่าตัวนี้นุชก็จะเก็บไว้เช่นกันค่ะ อ่า ตัวนี้แบ่งเมล็ดขาวนะคะ ให้ที่ อ่า ยี่สิบ เมล็ดนะคะ ยี่สิบ เมล็ด สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เมล็ดขาว ยี่สิบ เมล็ดนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้จะเป็นดำชมพูส้มม่วงนะคะ ดำชมพูส้มม่วง ค่ะ แล้วก็จะมีไซส์เล็กแบ่งนะคะ อ่า ก็มีไม่เยอะค่ะ มีไม่เยอะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวด่างขาวใบหนาแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ให้ที่ สามร้อย บาทค่ะ แล้วก็จะเป็นด่างเขียว ส้มพีชฟอร์มพุ่มนะคะ สวยมากเลย สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆ ตัวนี้อยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ อ่า แล้วก็จะเป็นด่างขาวแฉลบนะคะ ด่างขาวแฉลบตัวนี้ก็บอกได้คำเดียวว่าหลายต้นค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ให้พิ- ให้พิเศษ สี่ร้อย นะคะ ปกติ ห้าร้อย อัพนะคะ คือจริงๆตัวนี้นุชนุชนุชได้มาแพงนะคะ แล้วก็คือได้มาเพียงแค่ต้นเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ อ่าแตกพุ่มมาหลายต้นนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ยังไม่ได้แยกนะคะอ่าเผื่อมีใครอยากได้เป็นฟอร์มพุ่มไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้นุชให้ที่สี่ร้อยบาทนะคะ ให้ที่สี่ร้อยบาทค่ะ อ่าแล้วก็จะมีลูกผสมนะคะ ด่างสีชมพูตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ กระถางแปดนิ้วใหญ่ล้นๆนะคะ สีชมพูเริ่มมาตัวนี้นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ สามารถ จริงๆ คือไป up size ได้แล้วนะคะ ใบใหม่ก็มาอีกแล้ว ไป up size นะคะ น้องจะได้โตกว่านี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ สวยมาก ใบไม่บางนะคะ ใบไม่บาง ก็จะมีตำหนินะคะ เป็นรูเนื่องจากโดนพวกแมลงกัดนะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ ลูกผสมสีม่วงนะคะ ลูกผสมสีม่วง อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะ ไซส์กระถางแปดนิ้ว อ่ะ ก็จะเป็น อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นต้นแม่เขานะคะ ต้นแม่ อ่ะ ด้านหลังอันนี้ก็คือติดม่วงแล้วนะคะ แต่ว่าจะยังม่วงไม่เข้มค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ฝักก็มาแล้ว ใบใหม่ก็มา อ่า วันนี้สีก็ยังมีอยู่ แต่ว่าก็จะ drop drop ลงกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานสีน้องจะเข้มกว่า อ่า ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นพี่เขาเลย สีม่วงเหมือนกันค่ะ เนี่ยเขาก็จะเปิดด่างมานะคะ ขนาดหน้าร้อนยังสีดีแบบนี้นะคะ ถ้าหน้าหนาวจะสีดีขนาดไหนนะคะ อ่ะ แบ่งตัวนี้ ตัวนี้เป็น เป็นลูกผสมนะคะ ด่าง ด่างสีชมพูนะคะ ตัวนี้มีด้วยกันตอนนี้อยู่ที่สามหน่อนะคะ อ่ะ อันนี้หน่อที่หนึ่ง หน่อที่สอง และหน่อที่สามนะคะ มีสามหน่อ ตัวนี้ให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ แบ่งปันนะคะ ใครอยากได้ไปเลี้ยง มีอยู่สามหน่อนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ด่างสีชมพูนะคะ อันนี้ไปไล่แดดเอา ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ดำชมพูส้มม่วงนะคะ ฟอร์มเริ่มสวยแล้ว อ่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองพัน บาทค่ะ กระถางเก้านิ้วสิบนิ้วนะคะ ตัวนี้ลูกผสมด่างสีชมพูนะคะ ก็มีต้นพี่เขาอยู่ อันนี้ให้ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ตัวนี้เป็นต้นพี่เขาเลยนะคะ เมื่อวานสี อ่า สวยมากเลย เมื่อวาน ได้เข้าสีชมพูนะคะ วันนี้เหมือนสีจะ drop ลงอีกแล้วนะคะ นี่ ดอกแล้วก็ใบใหม่มาเปิดด่างมาดีมากค่ะ ตัวนี้เป็นต้นพี่เขาเลยนะคะ ก็จะโตได้แบบนี้นะคะ ต้นพี่เขาอยู่ในไซส์กระถาง สิบห้า นิ้วค่ะ ตั้งแม่เรียบร้อยค่ะ ดอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบใหญ่กว้างค่ะ ใบกว้างดีแล้วก็ด่างดีค่ะ ด่างดีพร้อมกับสีนะคะ เป็นโทนสีชมพู สีเดียวกันกับพี่เลยนะคะ อ่า ห้าร้อยบาทค่ะ